หลังจากที่พวกเราได้ดูก้านกล้วยภาคที่ 1 ของภาคต่างประเทศไปแล้ว วันนี้ผมจะให้ทุกคนมาดูภาคที่ 2 กันบ้างดีกว่า จะมีตัวละครอะไรบ้าง และจะมีความแตกต่างจากภาคที่ 1 มากน้อยแค่ไหนกดไลค์ให้ผมแล้วไปดูกันครับ ตัวละครที่ 1 พระเจ้านันทบุเรง
ทหารแห่งหงสาทั้งหลาย บัดนี้ ด้วยแสนยานุภาพของกองทัพหงสาวดี
Wahai tentera Hongsa, bangsa Ayutthaya telah menyebabkan banyak kemusnahan pada kita. Saat ini, dengan kekuatan pada tentera Hongsa kita.
ตัวละครที่ 2 พ่อมดอ่องสา
จงเปลี่ยนความแค้นของเจ้าให้เป็นพลัง มูกาเด ปากาเด ตาฮูกาเด สุกิโร
Kita ubahkan perasaan marah kepada kekuatan. <laughs> Mugade, Pagade, Tahu Gade, Sugiro.
ไล่เวลาแล้ว ที่เจ้าจะได้บทขยี้พวกอยุธยา
Masanya sudah tiba untuk kita hancurkan Ayutthaya.
ตัวละครที่ 3 พระนางสุพรรณกัลยา
ชีวิตของช้างแม่ลูกคู่นี้ เราขอเถอะ อย่าได้สร้างเวรกรรมมากไปกว่านี้เลย
Tolong biar ibu dan kembarnya terus hidup. Tolong jangan burukkan karma yang sedia ada pada kamu.
ตัวละครที่ 4 พระนเรศวร
มาเร็วแจ้งมาว่าพวกหงสากำลังล้อมตีหัวเมืองด้านตะวันตก พวกเราจะต้องนำกำลังไปช่วยโดยด่วน
Berita dengar tentera Hongsa sedang menyerang talukan kita di barat. Kita perlu cepat dan hantar bantuan.
ตัวละครที่ 5 พระเอกาทศรส
ตอนนี้พวกหงสากำลังซุ่มโจมตีหัวเมืองของเราบ่อยครั้งพระเจ้าค่ะ
Tentera Hongsa nampaknya semakin berani menyerang jajahan kita, tuanku.
ตัวละครที่ 6 สามทหารเสือ
ทัพมาตั้งค่ายอยู่ไม่ไกลแล้ว รับสั่งให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสามมารับพระองค์เสด็จกลับอยุธยาพะยะค่ะ
แต่หากทัพอยุธยาบุกหงสาเมื่อไหร่ เกรงว่าพระองค์จะทรงมีอันตรายนะพะยะค่ะ
หากไม่รีบเสด็จอาจไม่มีโอกาสอีกเลยนะพะยะค่ะ
Tuan Puteri, Raja Nareswan telah membuat kem tak jauh dari sini. Tuanku menghantar kami bertiga ini untuk mengiringi Tuan Puteri ke Ayutthaya segera.
Tapi jika tentera Ayutthaya menyerang Hongsa nanti, kami khawatir nyawa Tuan Puteri akan terancam.
Kalau Tuan Puteri tidak lari, mungkin takkan ada peluang sebegini lagi.
ตัวละครที่ 7 เหล่าแก๊งช้างน้อย
ดุยดุยเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไร สบายมาก จุกไปเลยครับ ดุยดุย awak tak apa ke?
Tak apa. Okey je.
Siapa kentut tadi? Aduh. คิดว่าขำอะไรล่ะ พวกนายกำลังเล่นอะไรกันอยู่เหรอ น่าสนุกดีนะ
Awak lah yang kelakar. Awak semua main apa ni?
Macam seronok je.
พวกเรากำลังจะหนีครับ
Kami cuba nak larikan diri. Ha?
Tunggu. Betul ke boleh tolong kami lari?
ตัวละครที่ 8 กับ 9 ก้านกล้วยในภาค 2 กับชบาแก้วในภาคที่ 2
ชบาแก้ว ชบาแก้ว นั่นเธอจะไปไหนอะ
ฉันจะกลับหมู่บ้านหินขาว
จะกลับไปทำไมอะเธอมีอะไรหรือเปล่า
ไม่ต้องมาสนใจฉันหรอกนะเชิญทำงานของเธอต่อไปเถอะ ฉันจะกลับบ้านเกิดของฉัน
Luna! Luna, awak nak pergi mana ni?
Saya nak balik ke kampung kau.
Kenapa nak balik sana? Apa yang tak kena ni?
Tak payahlah awak nak risaukan saya. Awak teruskan je kerja awak. Saya nak balik ke kampung saya.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 9 ตัวละครในภาคที่ 2 ของภาคต่างประเทศ หากชื่นชอบคลิปแบบนี้ช่วยกดไลค์และกดซับให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ